Zonepang สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาพี่ๆมาดูวิธีการตั้งค่าการแบ่งแชทนะคะ ในการตอบสำหรับแอดมินของเรานะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก่อนที่เราจะมาหน้า Allchatpang หรือว่าหน้ารวมแชทนะคะ ตรงนี้พี่ๆต้องทำการเชื่อมต่อตัวเพจ หรือว่า Facebook ส่วนตัวของเราเนี่ยเข้าไปในตัวระบบ Zonepang ก่อนนะคะ ก็ให้คลิกเลือกไปที่แถบ Zonepang แบบนี้นะคะ แถบสีเหลืองๆเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรามาที่เมนูเชื่อมต่อบัญชีนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น Facebook แล้วก็เพจนะคะ ที่หนูได้ทำการเชื่อมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆยังไม่มีเพจแล้วก็ไม่มีตัว Facebook นะคะ เขาจะมีปุ่มให้เราเชื่อมต่อ Facebook พอเรากดเชื่อมต่อ Facebook ปุ๊บ แล้วก็จะมีให้เราเลือกเพจนะคะ ในการที่เราเนี่ยจะเพิ่มเข้ามาในตัวระบบ Zonepang แบบนี้นั่นเอง เพจที่พี่ๆเพิ่มเข้ามานะคะ หรือว่าเลือกเข้ามาเนี่ยก็จะมาอยู่ในหน้า Zonepang แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเราไปดูในส่วนของ Allchatpang หรือว่าตัวระบบรวมแชทของเรากันดีกว่าค่ะ ตัวระบบ Allchatpang นะคะ จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ วิธีการตั้งค่าการแบ่งแชทนะคะสำหรับการตอบข้อความของแอดมินนะคะ สามารถทำได้ด้วยวิธีไหนนะคะ ก็คือเราเข้ามาในหน้า Allchatpang แบบนี้แล้วนะคะ เราจะเจอกับหน้าแชทของลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ ให้พี่ๆนะคะเลือกไปที่เมนูที่สาม ด้านซ้ายมือตรงนี้ค่ะ ที่จะเป็นรูปฟันเฟืองตรงนี้นะคะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งค่ะ ตรงนี้นะคะ ระบบเขาก็จะพาเรามายังหน้าตั้งค่าแชทนะคะ การตั้งค่าการแบ่งแชทนะคะ จะอยู่ที่เมนูที่สาม ตรงนี้เลยนะคะ เป็นเมนูสำหรับการตั้งค่านะคะ ก็คลิกซ้ายหนึ่งครั้งเข้าไปได้เลยค่ะ พอเราคลิกซ้ายหนึ่งครั้งเข้าไปแล้วนะคะ หน้าระบบเขาจะขึ้นแบบนี้เลยนะคะ จะมีให้เลือกทั้งหมดสามตัวเลือกด้วยกันค่ะ ตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ จะเป็นตัวเลือกตอบแชทแบบปกติค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็นตัวเลือกนี้นะคะ กลับเข้าไปดูที่หน้า Allchatpang มันจะเป็นหน้าแชทปกติแบบนี้เลยนะคะ เวลาที่ลูกค้าเขาทักมานะคะ แอดมินทุกคนก็จะเห็นเท่ากันนะคะ คล้ายๆกันกับในเพจ Facebook แล้วก็ใน ไลน์ โอ เอ เลยค่ะ ส่วนตัวเลือกที่สองนะคะ จะเป็นแบบแย่งตอบแชทค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเลือกตัวเลือกนี้นะคะ เราไปดูกันค่ะว่ามันจะเป็นแบบไหนนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบตัวเลือกที่สองเลยนะคะ ก็คือแย่งตอบแชทค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นหน้าแชทของแอดมินคนที่หนึ่งนะคะ ส่วนนี้จะเป็นหน้าแชทของแอดมินคนที่สองนะคะ การตั้งค่าประเภทแย่งตอบนะคะ เขาจะมีปุ่มรับแชทขึ้นมาแบบนี้นะคะ ในกรณีที่เวลาที่ลูกค้าทักเข้ามาใหม่นะคะ แชทนะคะมันจะไปรวมอยู่หน้าคิวว่างนะคะ ก็คือหน้าแรกเลย ส่วนเมนูที่สองตรงนี้นะคะ จะเป็นแชทของฉันค่ะ ถ้าเรายังไม่ได้รับแชทมานะคะ เราก็จะยังไม่มีแชทในการที่ตอบลูกค้านะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะรับแชทลูกค้าคนนี้มานะคะ เราก็คลิกที่ปุ่มรับแชทแบบนี้เลยค่ะ แชทที่เรารับมานะคะ ก็จะมาอยู่ในหน้านี้เรียบร้อยนะคะ แต่สมมุติว่าถ้าเกิดเรารับแชทมาแล้วนะคะ แล้วเราต้องประสานงานต่อให้กับแอดมินอีกคนนะคะ หรือว่าตอบไม่ได้นะคะ คำถามเป็นคำถามที่ลึกเกินไปอะไรอย่างนี้นะคะ เราสามารถคืนแชทได้ค่ะ เพราะว่าหน้าระบบนะคะ เขาจะมีปุ่มคืนแชทให้นะคะ พอเราคลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่คืนแชทแบบนี้นะคะ ตัวแชทนะคะ ก็จะมาอยู่ในหน้าคิวว่างแบบนี้เลย ก็จะให้แอดมินคนอื่นๆนะคะ มารับแชทเพื่อไปตอบได้นะคะ ต่อไปนะคะแบบที่สามจะเป็นแบบสุ่มแชทค่ะ แบบสุ่มแชทในที่นี้นะคะก็คือเวลาที่มีลูกค้าทักเข้ามานะคะ ตัวระบบเขาจะทำการสุ่มไปให้แอดมินแต่ละคนให้เองนะคะ โดยเข้าไปที่แชทของฉันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ อันนี้หนูก็ได้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามายังหน้าแชทของทางแอดมินนะคะ ตรงนี้พี่ๆจะสังเกตเห็นได้เลยว่าแชทของฉันตรงนี้มันจะไม่มีแชทใดๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเพิ่งทำการตั้งค่าแบบสุ่มแชทนะคะ การสุ่มแชทนะคะ มันจะเริ่มต้นหลังจากที่เราเลือกแบบสุ่มแชทไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแชทก่อนหน้ามันจะไม่เข้ามาอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าจะเข้าไปอยู่ในคิวว่างตรงนี้ เราสามารถกดรับเข้ามาได้เหมือนกันนะคะ เรามาดูในการสุ่มแชทกันดีกว่าค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าทักเข้ามาหลังจากนี้นะคะ ตัวแชทของลูกค้านะคะ ระบบเขาจะทำการสุ่มให้กับแอดมินแต่ละคนเองนะคะ นี่นะคะ พอเวลามีลูกค้าทักเข้ามานะคะ ตัวระบบเขาจะสุ่มแชทให้เลยนะคะ โดยที่ลูกค้าคนนี้นะคะ ระบบเขาจะสุ่มให้กับแอดมินคนที่หนึ่งนะคะ หรือว่าแอดมิน A นะคะ แอดมิน A ก็จะได้รับแชทไปแบบนี้นะคะ ส่วนแอดมิน B นะคะ ก็จะไม่มีแชทแบบนี้นะคะ เพราะว่าระบบเขาจะสุ่มให้นะคะ เดี๋ยวเรามายกตัวอย่างกันอีกค่ะ
นี่นะคะ หนูยกตัวอย่างว่ามีคนทักมาเยอะๆนะคะ ยกตัวอย่างไปทั้งหมด หก คนนะคะ
ตัวระบบเขาก็จะทำการสุ่มแชทเข้ามาแบบนี้เลยนะคะ แอดมินคนแรกนะคะ ก็จะได้รับแชททั้งหมด สี่ แชทแบบนี้นะคะ ส่วนคนที่สองก็จะได้รับแชททั้งหมด สอง แชทแบบนี้นะคะ จะเป็นการสุ่มค่ะ ตัวเลือกนี้นะคะ ก็มีการคืนแชทเหมือนกันนะคะ ในกรณีที่ลูกค้าทักเข้ามานะคะ แล้วคำถามนี้เราไม่รู้คำตอบนะคะ ว่าต้องตอบแบบไหนเนี่ย เราก็สามารถคืนแชทเข้าไปนะคะ จะไปอยู่ในหน้าคิวว่างแบบนี้ เพื่อให้แอดมินอีกคนนึงนะคะ เขารับแชทไปแล้วนะคะ แล้วก็มาทำการตอบได้นะคะ พอตอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการเก็บลูกค้าเอาไว้นะคะ จนกว่าจะปิดยอดคนนี้ได้ แล้วค่อยคืนแชท หรือว่าจะคืนแชทเลย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพี่ๆ manage ได้เลยนะคะ
แต่ถ้าเกิดนะคะว่าในกรณีที่พี่ๆนะคะได้มีการลงเวลางานให้กับแอดมินเอาไว้นะคะ ซึ่งสำหรับการสุ่มแชทนะคะบอทจะทำการสุ่มแชทเข้าแค่แอดมินที่อยู่ในช่วงเวลาการทำงานนะคะ แล้วพอถึงเวลาเลิกงานแชทก็จะถูกย้ายออกไปคิวว่างให้อัตโนมัติค่ะ เดี๋ยวหนูไปยกตัวอย่างให้นะคะ การตั้งเวลาทำงานให้กับ User ของแอดมินนะคะ เราก็สามารถเข้าไปตั้งเวลาได้ที่หน้าระบบ Zonepang ตรงนี้นะคะ จะเป็นระบบแรกนะคะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะคะ เขาก็จะพาเรามายังหน้าจัดการแอดมินเพจตรงนี้นะคะ ในหน้านี้นะคะก็จะเป็น User ของแอดมินนะคะ ที่เราได้ทำการออก User ให้กับแอดมินเอาไว้นะคะ แล้วก็จะมีการจัดการสิทธิ์ต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นเวลาลงงานนะคะของแอดมินในแต่ละคน หนูยกตัวอย่างนะคะว่าเพจนี้ของหนูนะคะมีแอดมินทั้งหมดสองคนค่ะ และทั้งสองคนนะคะเข้างานไม่ตรงกันนะคะ ก็คือจะมีคนหนึ่งที่เข้างานกะเช้านะคะ แล้วก็อีกคนนึงจะเข้างานกะดึกนะคะ เวลางานนะคะ เราก็สามารถมาลงเวลางานให้กับแอดมินแต่ละคนตรงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแอดมินที่เข้ากะดึกนะคะ ตั้งแต่สองทุ่มถึงแปดโมง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแอดมินคนที่เข้ากะเช้านะคะ ก็คือ แปดโมงถึง สองทุ่มนั่นเองค่ะการทำงานของระบบนะคะ ถ้าเกิดเราได้มีการตั้งเวลาเข้างานของแอดมินเอาไว้นะคะ ระบบจะส่งแชทให้แบบไหนนะคะ เดี๋ยวหนูยกตัวอย่างให้นะคะ อย่างเช่น ณ ตอนนี้นะคะ ที่หนูได้อัดคลิปอยู่นะคะ จะเป็นเวลา หนึ่งทุ่มนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้จะเป็นเวลาทำงานของแอดมิน A นะคะ เดี๋ยวหนูจะเปิดแชทแอดมิน A ให้นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหน้าแชทของทางแอดมิน A นะคะ แอดมิน A เขาจะเข้างานตั้งแต่ แปดโมงถึง สองทุ่ม แต่ตอนนี้เป็นเวลา หนึ่งทุ่มนะคะ เพราะฉะนั้นแชทถ้าเกิดว่ามีลูกค้าทักเข้ามานะคะ แชทมันก็จะเด้งมาหาทางแอดมิน A แบบนี้ทั้งหมดนะคะ ส่วนหน้าแชทของแอดมิน B นะคะ เขาก็จะไม่มีแชทเด้งเข้ามาเลยนะคะ แบบนี้เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาเข้างานของแอดมิน B นั่นเองแต่ถ้าในกรณีนะคะที่แอดมิน A นะคะ เขาเลิกงานแล้วถึงเวลา สองทุ่ม หรือว่าถึงเวลาช่วงสลับเวลาการทำงานกันแล้วนะคะ แชทของลูกค้านะคะที่อยู่ใน User ของแอดมิน A ทั้งหมดนะคะ เขาจะถูกคืนแชทกลับมายังคิวว่างเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะ เมื่อถึงเวลา สองทุ่มนะคะ เป็นเวลาเลิกงานของทางแอดมิน A นะคะ แชทที่อยู่ใน User ของแอดมิน A เนี่ยก็จะถูกคืนไปยังคิวว่างทั้งหมดเลยนะคะ จะไปอยู่ในตัวคิวว่างแบบนี้นะคะและเมื่อมีลูกค้านะคะ เขาทักเข้ามาหลังจาก สองทุ่มนะคะ จะเป็นเวลาทำงานของแอดมิน B แล้วนะคะ แชทของลูกค้านะคะ ก็จะถูกเด้งเข้ามาใน User ของแอดมิน B ในหน้าแชทของแอดมิน B แบบนี้เลยนะคะ ก็ให้แอดมิน B นะคะ เป็นคนประสานงานต่อนั่นเองค่ะ ส่วนแชทของแอดมิน A นะคะ ที่ถูกคืนแชทนะคะ หลังจากเวลาเลิกงานไปในหน้าคิวว่างแล้วนะคะ ทางแอดมิน B เองนะคะ ก็สามารถกดรับแชทเพื่อมาตอบลูกค้าต่อได้นะคะ เราก็สามารถกดที่ปุ่มรับแชทตรงนี้นะคะ เพื่อให้มาอยู่ในแชทของแอดมิน B แบบนี้ก็ได้ค่ะ
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการตั้งค่าการแบ่งแชททั้ง สาม แบบด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆนะคะชอบการตั้งค่าแบบไหนนะคะ ก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ ยังไงก็ขอให้พี่ๆได้ยอดขายปังๆนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีค่ะ